ชลบุรีใครๆก็คิดว่าจะมีแต่ชายหาดทะเลหรือเกาะชื่อดังอย่างเกาะล้านเกาะสีชังแต่จริงๆแล้วเนี่ยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายเลยนะเราขอนำเสนอหนึ่งในน้ำตกชื่อดังของจังหวัดชลบุรีนั่นก็คือน้ำตกชันตาเถร ก่อนจะออกไปเที่ยวก็ต้องหาอะไรรองท้องแน่นอนครับร้านที่เราจะมากินเนี่ยจะต้องไม่ใช่ร้านธรรมดาจะต้องเป็นร้านลับเราขอนำเสนอร้านอ้นผัดไทยไข่ปู ผัดไทยไข่ปูได้เยอะมากทุกคน
ไปบุญ เยอะจะแต่ไหนแต่ไรอ่ะ
นี
หันตัวให้น้อยยังใจเหียนนะมึง
่ เส้นของเขาไม่ได้ติดกันเลยนะ
แก้วกูกินติดกินน้อยๆนะตัวใหญ่ประมาณ
หอมเนื้อปู
มันตัวน้อยติดนักนะ
เขาเลยเนื้อปูด้วย
ดูน้ำมักเพชร
ผัดไทยทะเลธรรมดานี่ทะเลพิเศษทุกคนดูหมึกและกุ้ง
อุ้ยแต่ก็ต่างกันไม่เยอะก็ได้อยู่
นี่กุ้งสองตัวกุ้งตัวใหญ่อยู่วันนี้หมึกตัวบัก่เอฟเลย
ใช
อันนี้ข้าวผัดเหรอ
ข้าวผัดหมูข้าวหมู
ได้เยอะอยู่
อร่อย
ลองอยู่นะ ได้เยอะมากทุกคนสมราคาอยู่นะ70เท่าไหร่75 บาท เออเขาใส่มะม่วงด้วย
กับมะม่วงอันเนี้ย
เขาใส่มะม่วงด้วยนะ
แม่มะม่วงเนี่ย
เขาใส่มะม่วงด้วยทุกคนเพิ่งเคยกินผัดไทยใส่มะม่วง
เปล่า
จากร้านผัดไทยนะครับเดินทางออกมาไม่ไกลก็จะมาถึงกันที่น้ำตกชันตาเถรซึ่งจะอยู่ห่างจากตัวร้านผัดไทยเนี่ยเพียงแค่11 นาทีเท่านั้น
นี่นะคะเราก็มาถึงแล้วน้ำตกอะไรคะ
น้ำตก
ชัน
ชันตาเถรชั้นตาเถร
กางเต็นท์
ลานกางเต็นท์เป็นยังไงมันน่าจะติดคอนอนอ่ะ
มีลานกางเต็นท์ด้วยนะทุกคน
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่น้ำตกชันตาเถรนะครับ
เดินลง300 เมตรนะครับไม่เดินมีรถบริการนะครับท่านละ10 บาท
เขามีรถบริการด้วย
คนละ10 บาทถ้าไม่เดิน
โอ้เอาไงหรือว่าขากลับไหมเพราะนี่มันเดินลง ขากลับนี่ขึ้นเนินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราขากลับ เดี๋ยวขากลับเราค่อยขึ้นรถนะครับเพราะว่าขากลับมันต้องเดินขึ้นเนินใช่ไหมแต่ขาไปเราเดินลงเนินเดินสบาย300 เมตรเอง3ป้ายยังถ่ายรูปอยู่เลยทุกคน ที่น้ำตกชันตาเถรนะครับก็จะเป็นน้ำตกในตัวเมืองชลบุรีนะเป็นน้ำตกที่ใกล้กรุงเทพมากๆแล้วก็น่าจะเป็นน้ำตก เพียงไม่กี่ที่ที่ในชลบุรีในตัวชลบุรีเหมือนจะมีประมาณสัก 2-3 ที่นะครับที่เป็นน้ำตกนะ แล้วก็น้ำตกที่สามารถเข้าไปท่องเที่ยวได้แบบนี้เนี่ยน่าจะมีแค่ที่เดียวนะครับในตัวเมืองชลบุรีครับสามป้ามาแล้วทุกคน <laughs> อ๋อ feel ธรรมชาติสุดๆ เพราะว่าทางนี้เขาไม่ให้รถของนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ เขาจะมีรถคอยบริการเนาะ ก็คนละ10 บาทนะครับ ถ้าใครจะขึ้นนะ แต่ขามาอย่างเงี้ยมันลงเนินเราไม่ต้องขึ้นก็ได้รถมาค่อยขึ้นแต่ขากลับ เพราะขากลับเดินขึ้นเนินเงี้ย ขาลาก <laughs> กฎของข้างในนี้ก็คือห้ามทิ้งอาหารเรี่ยราดนะครับ แล้วก็ห้ามให้อาหารลิงนะครับ ลิงน่าจะมีเยอะนะ ป้ายน้ำตกชันตาเถร ถ้าในกล้องเห็นนะ เราจะเห็นลุงกินน้ำด้วยนะครับ
ใช่เพราะว่าเขาสายไฟ
ว่าไปเลย ใครจะมาฉายไฟเป็นลุงกินน้ำบ้าบอ เห็นนี่ไหม ทางเดินไปน้ำตก ไป เดินข้ามเลย โอ๊ย และนี่คือทางเดินไปน้ำตกนะครับ ถ้าลื่นก็ กระโดดลงฝั่งขวาได้เลยนะครับ ทางเดินขึ้นน้ำตก และข้างหน้าของเรานี่ก็คือน้ำตกชั้นที่1นะครับ น้ำตกชั้นที่1
มีชั้นที่เข้าวันนี้
2
สองแค่นั้นพอนะ
ใช่ ไม่2ก็3พอ หนิงเต้าอะ
มันเสีย
หนิงเต้าอะ
ไม่ใช่
สะดุ้งโมเดลหนิงเต้า ตอนนี้เรายังอยู่ชั้นที่1อยู่นะ เรากำลัง เดินไปที่ชั้นที่2เหนื่อยมาก และไหนป้ายชั้นที่2และข้างล่างข้างหน้าของเรานี่ก็คือน้ำตกชั้นที่2โอ้ ถ้าใครจะไปชั้นที่3 4 5ก็ไปนะครับ เรามาถึงแค่นี้พอ <laughs> เรามาถึงกันที่ชั้นที่2แล้วนะครับ พอ ถ้าใครจะไปต่อก็สามารถเดินขึ้นไปได้นะครับ ทางก็จะ ลำบากนิดหน่อยนะ ก็คือน้ำตกเขาจะมีทั้งหมด5ชั้น ชั้นที่สวยที่สุดคือชั้นที่5นะครับ แต่เรา ขอหยุดอยู่แค่ชั้นที่2พอนะ เพราะว่าดูจากทางที่มาเมื่อกี้ก็คือ ลำบากนิดหน่อย น้ำเย็นอยู่นะ โอ้น้ำเย็นมากทุกคน ดูความใสของน้ำดูความใสของน้ำ นี่ น้ำใสเวอร์ เกือบเธอลงมาได้
เขาจะเอาตีนเปล่าลง
หนิงถึงแล้ว บรรยายความรู้สึกหน่อยรู้สึกเป็นไงคะ
ลำบาก
<laughs> ฉันมาทำอะไรอยู่ที่นี่ คือที่น้ำตกแห่งนี้นะครับเขาก็มีจุดให้นักท่องเที่ยวได้เล่นน้ำหลายจุดมากเลยนะครับ โดยรวมๆจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดอยู่5จุดนะทุกคน แค่เราเดินลงมาตรง300เมตรเดินลงมาถึงข้างล่างก็คือจะมีแล้ว1จุดตรงนั้นก็คือเขาจะทำเป็นเขื่อนที่กั้นน้ำตรงนั้นก็จะลึกนิดหน่อยนะครับก็น่าจะประมาณเพียงอกอะ แต่ถ้าเดินขึ้นมาชั้น1 2 3 4 5เนี่ยก็จะมีจุดเล่นน้ำแวะทั้งหมด5จุด แต่เรา หยุดที่จุดที่2พอเพราะว่าเหนื่อยมาก <laughs> รู้สึก ลำบากสุด
อยากไปไหมจุดที่สามอยากไปไหม
ๆไม่ไป
ให้เธอไปคนเดียว
ไม่ไป
ผ่านน้ำตกเลยแต่แกว่าไปต่อจุดที่สาม
<laughs> นี่
พอ
ถ้าอยากจะไปจุดที่3ให้ถามคนนี้เนี่ย
พ่อมาได้ ไปเลยยูทูบเบอร์อะต้องไป
<laughs> บอยูทูบเบอร์ก็อิด
ยังไม่รู้ว่าจุดที่สามจริงค่ะไปอยู่บ้าน
ยูทูบเบอร์อะต้องไป
บอ ถึงแค่จุดที่2พอเหนื่อย แค่จุดที่2น้ำก็ใสแล้วอะ แต่จุดที่สวยที่สุดก็คือจุดที่5เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นน้ำตกแบบเป็นหน้าผาลงมาเลย ชั้น3เหมือนจะไม่ได้ลำบากเหมือนชั้น2กับชั้น1นะทุกคน ทางเดินคือแบบ ขึ้นลงขึ้นลงนิดเดียว ผมขอถอนคำพูด ตอนนี้ผมเห็นแล้ว <laughs> ผมเห็นแล้วว่าทำไมเขาถึงบอกว่าลำบากกว่าชั้นหนึ่ง ทำไมถึงลำบากกว่าชั้นหนึ่งคือตรงนี้นะครับทุกคน โอ้โห ไม่ก้อยขึ้นมา ป้ายน้ำตกชั้นที่3นี่เลยป้ายพังด้วยวัยรุ่นกำลังโดดน้ำเล่นน้ำกันอยู่เลยนะ โอ้ ขึ้นเลย เต็ม ยืนกันได้
มึง
ขอให้ดีนะครับ
หัว
ไป
หัวปักคิกลงท่านเด้อ
<laughs>
ได้ผัวใหม่
ไปทุกคนเราขึ้นรถแล้ว คนละ10 บาทนะครับ
อุ้ยโทษ
โอ้
มาดูนะคะว่าใครจะกิ้งหรอ
บะหมี่กิ้งค่ะระดับนี้ ว้าวว้าว
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the
เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันดีกว่านะครับที่ต่อไปคือเราจะไปนั่งชิลๆรับน้ำเย็นๆนั่งแช่น้ำนี่ไปกันเลย
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่คาเฟ่ฟาร์มในใจแล้วนะครับ
ไปทางไหนอ่ะ
ไป เดินลงไปสั่งกาแฟตรงไหน นิวของทางร้านนะครับ
ช่วยมัน
โอ๊ย รู้สึกปวดเท้า มาแล้วเครื่องดื่มของเรานะครับที่เราสั่งไปนะ ของทานเล่นที่เราสั่งไปนะครับ เป็นไฟรายกับนักเก็ต รู้สึกชิลมาก เย็นๆลมพัดเย็นๆนั่งแช่น้ำใสๆน้ำเย็นๆโอ้โหทุกคน เป็นการพักผ่อนที่รู้สึกว่าได้มาพักผ่อนจริงๆนะครับ ถ้าไม่นับที่เรา เดินขึ้นน้ำตกเมื่อกี้นะ <laughs> ขึ้นน้ำตกเมื่อกี้คือโอ้โห ขาแทบลาก เราขึ้นแล้วเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันอีกดีกว่านะครับทุกคน วันนี้เราจะเที่ยวให้เต็มที่เพราะว่าเป็นวันเสาร์นั่นเองให้เดาว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่บน
ใช่แล้วครับ
ประเทศไทยนี่แหละ
<laughs> เราอยู่กันที่หาดยอดฮิตของคนกรุง
ตอบเองด้วยนะ
เป็นหาดแรกของฝั่งตะวันออก นี่ให้ทุกคนลุ้น <laughs> ก็คือชายหาดบางแสนนั่นเองนะครับ <laughs> ที่เก่าที่เดิมที่ประจำของเรานะ ฝั่งขวาครับผมมีทางม้าลายครับผม
ระวังนะระวังอีก
ระวังระวัง ระวังครับผมระวังครับผม
<laughs> เดี๋ยวเราเดินไปแล้วเลี้ยวขวาหน่อย
ครับเธอก็นำสินี่นะคะ บางแสนเวลาเท่าไหร่
ตอนนี้5 โมง
17 นาฬิกา เป๊ะเลยเหรอ
5 โมง 16 นาที
17 นาฬิกา 16 นาทีอันนี้คือวิวบางแสนณเวลานี้นะคะซึ่งวันนี้ดำเนินรายการด้วย ดำเนินรายการด้วยบุตรซีค่ะ
ย้อนขอลอง
กับออยซีค่ะ
เอาเต็มที่มึง ลูก
มึงอ่ะมาทำร้ายน้องของน้องโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะถ่ายรูปให้บุตรซี่ก่อนนะคะ
เราขอจะดาว
This love is ill. I wish that it was different. Don't know what it is that
โอเคค่ะกลับมาแล้วค่ะเมื่อกี้ถ่ายรูปให้ น้องไฮให้น้องบุตรอยู่ค่ะแบบ feel แบบอกหักมาทะเลคนเดียวอย่างนี้ค่ะ มีเล่นอะไรนะมึงเขาเรียกอะไรนะ
บานาน่าโบ๊ทไม่ใช่อะไรอะโดนัทเหรอโซฟา
ไม่ใช่เขาเรียกอะไร โซฟา เออใช่ไหม
มึงแถวนี้ไหม
นี่
Drifting in the dark. Can we do better? Wish I could rewind back to the start. Can we do better than
หลังจากที่ แสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปนะครับ ก็จะ มีบรรยากาศเย็นๆลมพัดเย็นๆนะวันนี้ ซึ่งตอนนี้ที่บางแสนเนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ 28 องศา ในช่วงหน้าหนาวก็จะประมาณนี้แหละที่บางแสนเนาะ ถ้าเป็นหน้าร้อนก็น่าจะอยู่ที่ 30-31 บางแสนเนี่ยสามารถเที่ยวได้ทั้งตอนกลางคืนแล้วก็ตอนเย็นเลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตอนเย็นตอนกลางคืนกลางวัน คือเหมือนหาดอะไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรนักท่องเที่ยวเต็มตลอด 24 ชั่วโมงอะตอนกลางคืนก็จะมีพวกวัยรุ่นพวกอะไรอย่างงี้ก็มานั่ง ชมทะเลกลางคืนมาแบบเล่นน้ำตอนกลางคืนอะไรอย่างงี้เนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ Banana Boat เนี่ยจะมีถึง 1 ทุ่มเนาะ แล้วเขาก็จะเริ่มเก็บ แต่ชายหาดที่บางแสนอะลงเล่นน้ำได้ตลอดเวลาเลย ช่วงกลางคืนเห็นแบบเฮ้ยทะเลมันอาจจะน่ากลัวหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า ช่วงกลางคืนเนี่ยผมบอกเลยว่าเด็กเนี่ยลงเล่นเยอะมากๆเลยนะครับ กินข้าวซูมืดซูดำนะ
ก็หาแม่
นี่มันหายไปไหนอ๋อ
<laughs> ถึงขั้นต้องเปิดไฟฉายกินเลยนะทุกคน มืดตึ๊บ
ตังสมืด เจอยังเจอแม่ยัง
เปรี้ยวมาก หมึกย่างตัวโตๆในกล้องไม่เห็นหรอกทุกคนเพราะมันมืด เลิศเต็มปากเต็มคำอยู่นะ
แต่เห็นสิ่ง
นี่กุ้งทุกคน แกะเรียบร้อยมืด น้ำจิ้มสามรสเปรี้ยวไปนิดนึง แต่ก็กินได้อยู่อร่อยอยู่ มีข้าวผัด เราซื้อมา4อย่างเท่าไหร่นะ
มันเป็นเซตอ่ะ 805ได้ทั้ง
85
5 บาท
850
ก็คือจะมีต้มยำทะเลใช่ไหม จะมีต้มยำทะเลข้าวผัดหมึกย่างแล้วก็กุ้งเผา850ถือว่าโอเคนะครับคุ้มอยู่นะที่บางแสนนะครับแล้วเขาก็มีบริการโต๊ะด้วย ถ้าใครไม่มีเสื่อมาเขาจะมีบริการเสื่อด้วยนะครับ ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับทริปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาจนจบแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับถ้าหากอยากให้เราเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนสามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับขอบคุณครับ